พาดูสวนผักยายแดงนะคะ อันนี้ก็คือคะน้านะคะกำลังโตค่ะ เราเพาะมาจากเมล็ดนะคะ ซื้อมาจากเมล็ดพันธุ์มาจากเยอรมันจ้า อันนี้ก็รุ่นเล็ก อันนี้ผักกาดหิน เด็ดไปกินหลายเติบละ เหลือ นี่ผักกาดหิน อันหอมซี่ ผักซี่ ผักซี่ ผักซี่ลาว ใส่อ่อม ปลูกแต่โดนแล้วอัน หักไปใส่อ่อมเรื่อย มันก็เลยเหลือหน่อยแล้วจ้ะ มาถ่ายเบิ่งทีหลัง ผักกาดหิน ผักกาดหิน คะน้า ผักบุ้งก็มี ผักชีนะคะ นี่สิปลูกเอาฮากมัน ปลูกเอา มันก็กินได้เบิดแหละ แต่ว่าฮากมันไปตำเฮ็ดเครื่องเฮ็ดหยังมันสิหอม อันนี้ก็ หยังก็ แก้วมังกร ปลูกใหม่ เกิดใหม่มานี่ อันนี้คือออกใหม่ มีฮาก แก้วมังกรนะคะ หน้าหนาวก็สิรอดบ่ เราก็มาท่าเบิ่ง ก็กำลังจะโตไปเรื่อยๆนะ ออกฮาก อันนี้ดอกทานตะวัน บักพริก บักพริก พวกสิออกหน่วย อันนั้นน่ะ ปีนี้แดดบ่ดีเด้อ แดดมาช้ามันก็เลยอัน มีหน่วยแล้วหน่วยหนึ่งคือบ่นี่ แดดมาช้า มันก็เลยบ่ค่อยมีหมาก ปีก่อนหมากดกอยู่ ผักบุ้งนี่บ่ขึ้นหลายเนาะผักบุ้ง อันนี้บักแตง แตงกวา อันนี้อันนะ ใบกะเพราหรือว่าอัน ใบกะเพราหรืออิหยังวะ หรือโหระพา หรืออันอิหยังวะ ผักอีตู่ จำบ่ได้ น่าจะเป็นกะเพรานะคะ อันนั้นก็คัน อันนั้นผักบุ้ง มันสิปง นี่มะเขือเทศ ออกมาแล้วลูกเล็กจิ๊ดเดียว เห็นไหมท่านผู้ชม เอาซูมให้ดูนะ แม่บอกเขือเทศ อันนี้ต้นสูงๆ แม่น
แม่เอาอันนั้นตัว
เขาเรียกว่ามันหญ้าบัดแรกเนาะ
แม่เอาอันนั้น เอาผงชูรสไปใส่มันตัว
ถ้าเบิ่งเด้อมันอันนี้ เป็นหมากที่ย่อยลงมา
เป็นหญ้านะแม่ลกออกแล้ว
อันนี้อะนะ ถั่วฝักยาวจ้า
เพราะว่าผงชูรสมาหดมันสิเป็นหมาก
ถั่วฝักยาว อันนี้อันคะน้าเด้อ มีคะน้า อันผักกาดหิน บักพริกกำลังออกดอก พอออกดอกมาก็สิเป็นหมาก
หมากก็ดิ เห็นบ่
อันนี้ตะไคร้นะคะ
ทางต้นกล้วยเป็นหมากก็พริก
นี่ตะไคร้ มันตายไปแต่มันก็เกิดใหม่เด้อ มีฝนมีแดด อันนี้อัน
ตาย
สะระแหน่ สะระแหน่นะทุกคน ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ บ่ได้เอาอันฮากมันออก มันเกิดมาใหม่เซ้ย อันนี้บักพริกนะครับ ออกหมากออกดอกมาก็สิเป็นหมาก อันนี้หมากหน่วยใหญ่อลังการเด้อ อันนี้ต้นกล้วย ต้นกล้วยพันธุ์บราซิลนะคะ เพราะเฮาบ่เน้นหน่วยมัน เน้นใส่ใบไว้ห่อหมกห่อหยังซี้แหม ก็เลยเอาพันธุ์บราซิลที่คนไทยขายเด้อจ้ะ อันนี้อันอิหยังบุ ถ้าเบิ่งก็ลืม บ่ได้เขียนชื่อไว้ อาจสิเป็นแตงไทยหรือว่าแตงกวาก็ได้ อันนี้ก็สิเป็นผักบุ้งแล้วจ้ะ ผักบุ้ง นั่น ต้นสูง ถือว่าได้เพาะมาจากเมล็ดนะคะ เป็นเม็ดเนาะ เม็ดมันอยู่ ผักบุ้งเยอะอยู่ อันนี้อันขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายนะคะ แล้วก็สิมีบักโม่พร้อมเด้อ บักโม่บ่รู้ว่าต้นใด นี่น่าสิเป็นแตงกวา เห็นบ่ หน่วยมันบ่นี่ นี่สิเป็นแตงกวา คิดว่ามันสิมีแตงไทยนำอยู่ ต้องถ้าเบิ่งอันนี้ ซุมนี้เพาะไว้ รอมันงอก น้องเดซี่ก็จะช่วยแบบน้องเดซี่ มีต้นมะกรูดด้วยจ้ะ กำลังออกหมาก มะกรูด ใบมะกรูดก็เก็บเข้าช่องฟรีซเรื่อยๆ หน่วยมันก็หลายอยู่ กำลังใหญ่ เป็นหมากมะกรูด ต้น อันนี้อันอิหยังก็ลืมชื่อ ผักแพว เออ ผักแพว ซื้อมากินเด้อ บัดทีนี้เพิ่นให้ฮากมาพร้อม อันสั่งมาแต่ในเน็ต บ่ได้คิดว่ามันสิมีฮาก บัดนี้มีฮาก เฮาก็เลยอัน ซำใส่แก้วน้ำมาซื่อนี่ ฮากโป่งเฮาเอามาปลูก รอดหน้าหนาวมาต้นเดียวเด้อ ที่จริงมีหลาย มันก็ตาย หน้าหนาว อันนี้ก็จะมีหมากมันเยอะอยู่นะคะ หน่วยพวมสิใหญ่ มะกรูด มะกรูด ลูกเยอะมากเลย นี่ต้นกล้วยพวมใหญ่ถึกแดด อันนี้เฮ็ดอันให้มันพันขึ้น เฮ็ดให้อันถั่วฝักยาวพันขึ้น อันนี้ก็จะเป็นกระบองเพชร กำลังจะออกดอกนะคะ ปลูก มันเป็นกระถางเก่าของกระบองเพชร แต่ว่าเอาอันนี้ซุมนี้มาใส่แซมกัน บ่มีกระถาง อุ้ย ที่จริงตายแล้วได้เกิดมาใหม่เฉย มีแดด เพราะว่าพายุเข้าบ่มีแดด ไปน้องเดซี่ วันนี้จะพาไปดูอันนั้น ต้นมะม่วง ผัก เดี๋ยวจะพาไปดูต้นมะม่วงนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นทานตะวัน ต้นนี้กำลังออกดอก เดี๋ยวพาไปดูอัน ทับทิม หมากทับทิม กำลังออกดอก สิเป็นหมาก เดี๋ยวพาไปดูต้นมะม่วงนะคะทุกคน นี่ดอกอัน โอ้ย จำชื่อก็บ่ได้ พวมปง ยี่โถ ยี่โถ ซุมนั้นก็เป็นกุหลาบ กุหลาบแล้วก็ไฮเดรนเยีย อันนี้ก็เป็นกุหลาบ แล้วก็ต้นหยังก็คล้ายๆ พวงครามเนี่ย จำชื่อบ่ได้ ของภาษาฝรั่ง แล้วก็อัน ภาษาฝรั่งชื่อหยังบุ คนไทยเอิ้นพวงครามเนาะ ก็อัน ดอกกุหลาบ เบิดไปหลายรุ่นแล้วเด้อจ้ะ ดอกกุหลาบ อันนี้รุ่นใหม่ออกมาใหม่ น้องหมาก็อยากออกกล้อง กุหลาบ ห้วย เสียงฮ้อมาแต่ไสล่ะ กุหลาบ กุหลาบสวย อุ้ย สีสวยมากเลย กุหลาบ น้องกุหลาบสวยมากเลยค่ะ อันนี้หมากัด เอาไว้ใกล้บ่ได้ หมามากัด อุ้ย นี่ดูขี้ดื้อเนาะ นี่หมาก็มาโซน ที่จริงสูงส่ำเพีย สามต้นไปอัดลาด หมาตำ มันหลุดคอกมาตำ เลยเอนไปทางนั้น อีกต้นหนึ่งเริ่มใหญ่ละ หกแน่เด้อจ้า บ่ได้เสียหญ้าผ่าน <laughs> อันนี้อันดอกกุหลาบกำลังสิโป่งอีกหลายชุดนี่ เอาเป็นไปหลายแล้ว ตัดไปใส่แจกันหลายแล้วจ้ะ อันนี้ดอกเอามาชุดใหม่ กุหลาบสวยจังเลย อันนี้มะม่วงนะคะ มะม่วง ต้นมะม่วง ไว้หลังบ้านแก่เลย มะม่วงนะคะ ออกหมากไม่กินบ่บุ แต่เบิ่ง หน้าหนาวบ่ตายบ่ ว่าก็สิมารายงานให้เบิ่ง เพราะว่าทางเขามันอันติด -6 เด้อจ้ะ ยามมันหนาวเป็นน้ำแข็งเป็นหิมะ นี่ลีลาวดีค่ะ ลีลาวดีมาจากไทยเลยนะคะเนี่ย ลีลาวดีกำลังโป่ง เป็นคนมักดอกลีลาวดีนะจ๊ะ เลยลองปลูกเบิ่ง จักสิรอดบ่รอด โดนละ โดนแล้ว ยังบ่ขึ้น แต่ว่าก็กำลังโป่ง นี่กำลังดอก ยี่โถ ยี่โถดอกงามถ้ามีแดด แต่ว่าอันเทิงเขา แล้วมันก็เป็นฮ่มต้นไม้หลายโพด มันก็เลยบ่ค่อยออกดอก มันมักแดด แต่ว่าเฮาก็ ทำใจ เพราะว่าพื้นที่สำหรับมีแดด แฟนลาวก็เอาไว้ให้หมาแล่น หมาสิตำ ก็เลยบ่ได้ปลูก ก็เลยทำใจเอา ออกก็ออก บ่ออกก็บ่ออก ไฮเดรนเยียนะคะ อันนี้ฝน พายุเข้า ฝนตกแบบติดต่อกันหลายเดือน มันก็เลยตายแล้วจ้ะ หญ้า น้ำซัดลงมา ไหลลงมาเป็นทาง นี่ไฮเดรนเยียเริ่มสิเหี่ยวแล้ว บ่ออกดอกโดนละ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ชื่อบ่ได้ แต่ว่าดอกงาม สนญี่ปุ่น เมเบิล เมเปิล เมเบิล ชื่อหยังเกาะ เมเบิลบ่ เมเปิล ยังบุ <laughs> เว้าผิดเว้าถูกขออภัย นี่ก็ชบายักษ์ ชบายักษ์ก็หน้าหนาว มันก็สิ ตอมันก็สิแห้งไป แต่ว่าหน้าร้อนมันก็ขึ้นมาใหม่แล้วจ้ะ ดอกส่ำใหญ่กว่าหัวนะ คือใหญ่มากเลย ค่ะ รีวิวให้ดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะคะ ปีหน้าว่าต้นไหนรอดบ่รอดเด้อ